โอเคก็ รถเร็วหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ก็เมื่อคืนก็ออกมาถ่ายก็รู้นะครับว่าเป็น Alstom สี่หนึ่งห้าสอง แน่นอนเพราะว่าเมื่อคืนก็ทำหนึ่งศูนย์เจ็ดมานะครับนะชุดเดียวกันแต่ตัดตู้นอนออกไปแล้วก็ตู้ของพี่พนักงานหนึ่งตู้ก็เป็นสามตู้ที่ตัดออกไปนะครับนะ อ่า ก็รอหลีกกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ วันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยล่าช้าพอๆกันนะครับอยู่ที่ประมาณแปดนาทีทั้งคู่นะครับนะ อ่าใช่ด้วย Alstom สี่หนึ่งห้าสองนะครับ อุ้ยคนเยอะมากนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เดินทางด้วยรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโหคงเยอะอะแต่ไม่ได้นั่งรถไฟไปนะครับเพราะว่าญาติมารับที่นี่เอารถเก๋งมารับ ก็คือนั่งนั่งรถส่วนตัวไปนั่นเองนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถ
อ่า
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง ปลายทางสถานี
คงไปอยู่กรุงเทพนานเลยนะครับไปทำงานด้วย
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่ง
ไม่ได้เรียนต่อนะครับทำงาน
ที่ได้ที่ที่บรรจุเป็นผู้โดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย
เนาะ ก็คง ไม่ได้ถ่ายรถไฟยาวนะครับก็ขออภัยเนาะ
ท่านผู้โดยสารที่จะโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่ง
นะนะครับ คนเรามันมีหน้าที่อยู่แล้ว
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
นะครับนะ โอเค น่าจะน่าจะหลีกขบวนหนึ่งหนึ่ง
ขบวนรถเที่ยวล่วงขบวนรถเร็วเที่ยวที่ค่ะ
นะครับ โอเคพรุ่งนี้ก็จะไปกรุงเทพตอนบ่ายนะครับญาติจากกรุงเทพมารับ นะครับนะก็พรุ่งนี้เนี่ย หลักๆที่จะถ่ายสี่ขบวนและถ่ายเป็นครั้งสุดท้ายก็คือขบวนหลักๆนะครับพรุ่งนี้นะสองศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งและเจ็ดจะถ่ายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับนะ ก่อนที่จะจากกัน ถ้าพรุ่งนี้นั่งรถไฟนี่คงดีใจมากน่าน่าดูแต่ว่าไม่ได้นั่ง นะครับอดเลย นะ โอเค หิวมากเดี๋ยวขอไปดูตู้เต่าบินก่อน โอเคต่อที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เอาสตอมเหมือนกัน หมายเลขอะไรฮะ เปิดหวีดเตือนเฉยๆ ดูซิจะออกตามเวลาไหมสำหรับหนึ่งหนึ่งสอง มา เอาสตอมสี่สามศูนย์หนึ่ง
สถานีเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่
โอเค รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนพลัดตกรถไฟนะครับ
ที่โดยสาร
แต่ขอไม่เข้าไปใกล้เนาะนะครับไกลเกิน
ของท่านที่ ที่รถนำลงให้ผู้โดยสาร
ขาก็ปวด
ท่านผู้โดยสารที่
น่าจะลงจากขบวนหนึ่งหนึ่งนี่แหละมั้ง
หนึ่งหนึ่งโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่สถานที่
ลุงน่าจะเมาแหละ
ให้กับผู้โดยสารที่
นะครับ หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีเวลา สิบสองนาฬิกาแปดนาที
โอเคตอนนี้หนึ่งหนึ่งสองเสียเวลาเพิ่มไปหนึ่งนาที นะครับ เมื่อวันก่อนก็มีคนพลัดตกเหมือนกัน นะครับแต่ไม่ใช่ขบวนหนึ่งหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่า สองหนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์เก้านะครับ โอเคตอนนี้รถรถหนึ่งหนึ่งสองยังไม่สามารถออกได้ นะครับ เนี่ยผมจะบอกให้ว่าถ้าโดดมาแบบนี้อันตรายแน่นอนนะครับเพราะว่ารถกำลังเข้าจอดเนาะนะครับ ทางที่ดีคือนะครับนะควรให้รถจอดหยุดนิ่งก่อนเนี่ยยังหยุดอย่างเงี้ยนะครับเราลงได้นะครับแต่ระหว่างที่รถมันวิ่งอยู่เนี่ย รู้ว่าเคลื่อนออกไปแล้วก็ตาม นะครับนะ เราอย่าทำนะครับมันอันตรายเกิน นะ มา เดินไปให้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามพี่ตำรวจกับพี่พนักงานไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพลัดตกยังไงเนาะนะครับ อันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ฮาร์ทบีทตีแผ่ อี พี สุดท้ายในวันนี้นะครับ เราจะเอาเรื่องนี้มาตีกันนะครับนะเราจะเอาเรื่องนี้มาตีแผ่กัน นะครับไป เนาะ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งสองยังไม่สามารถออกได้ นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าลุงแกเมาหรือว่าไงเนาะ นะครับไป จากผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัย นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งออกช่างมันไม่สนใจแล้วนะครับมาโฟกัสตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าถ่ายหมดแล้วถ่ายทุกครบทุกตู้แล้ว นะครับนะ อ่า ลุงแกเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ก็สองขบวนนี้น่าจะยังไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าลุงแกอยู่ที่ไหนด้วยนะครับ ก็ว่าเนาะคนเราอ่ะเออ นี่นะครับมีคนเห็นมีคนเห็นด้วยนะครับ ไม่น่าใช่ลุงมั้งเป็นพี่ ผู้ชายครับ โหเลือดเลยครับ น่าจะพัดตกลงมามั้งครับ โอเครู้สึกว่าหนึ่งหนึ่งสองกำลังออก อ่า
แม่อย่าเข้าไปโง่นรถมา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ
จะติดตามส่งผู้โดยสารที่สถานีบางปะมาศสะพาน
หนึ่งหนึ่งสองนะครับมา
สถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ตอนนี้ตอนหนึ่งก็รอพี่พนักงานนะครับ
ใช้บริการเดินทาง
หนึ่งหนึ่งสองก็ตอนนี้เสียเวลาเพิ่มไปห้านาที
ว่า
นะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทย
โอเคเปิดบีอีกรอบ
รถ
นะครับ
โดยสาร
ตรงนี้เป็นร้านส้มตำนะครับโอเคตอนนี้รถกู้ภัยกำลังมานะครับ แหม่วันนี้มันวันอะไรมั้ยเนี่ยโอ้โห แม้กระทั่งพอขอรอยังลงมานะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาเรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับ นะ แหม่เหตุการณ์ก่อนไปกรุงเทพ นะครับนะ พี่เขาเลือดไหลเต็มเลย นะครับ น่าจะพัดตก นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาตีแผ่กันนะครับ ในรายการ ฮาร์ทบีท ตีแผ่ค่ำคืนนี้นะครับ และเป็น อี พี สุดท้าย โอเค หนึ่งหนึ่งสองออกได้นะครับ ตอนนี้น่าเสียเวลาเพิ่มไปประมาณ หกนาทีนะครับนะไม่รู้ว่าในระบบมันจะขึ้นว่าไงนะนะครับเดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงเนาะนะครับนะ นี่แหละครับคนเรา มันก็มีพลาดกันได้นะครับนะ อย่าเพิ่งข้ามพี่ เอาสตอม ซี หนึ่งห้าสองนะครับตอนนี้คนมาโฟกัสตรงนี้นะครับ อ่า อ่า พี่เขาน่าจะเจ็บอยู่นะครับ นี่นะครับ ใครที่อยากลงรถไฟนะครับตอนที่รถวิ่งอยู่อย่าหาทำ นะครับอย่าหาทำเนาะ รอให้รถจอดสนิทก่อนค่อยลง เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ อ่า ยืนตรงบันไดได้ไม่ผิดนะครับแต่ระวังนะนั่งได้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ระวังด้วยเนาะนะครับ โอเค ไปยังสวยงามมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน นะครับ ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับอ่า โอเค ตอนนี้กู้ภัยมาแล้ว อ่า โอเค คนมองเต็มเลยนะฮะจากอุ้ย จากขบวนหนึ่งหนึ่งสอง อ๋อ อยู่ตู้สามของขบวนหนึ่งหนึ่งนะครับนะ อ่า โอเคสวัสดี ถึงเป็นคนรู้จักไม่รู้จักหวัดดีได้นะครับนะไม่ผิดอ่ากู้ภัยก็จะนำส่งโรงพยาบาลชุมแสงก่อนเบื้องต้น นะครับ โอเคตอนนี้ก็กำลังล้างแผล นะครับน่าจะเจ็บตรงหน้านะครับหูข้างหน้านะครับ ขอถ่ายแต่ข้างหลังพอนะครับนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่รถไฟกันต่อนะครับ ตรงนี้เป็นพยานได้นะครับนะเพราะว่าผมก็ไม่เห็นนะครับแล้วผมเดินมาจากตรงตู้หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับนะก็เพิ่งเห็นนะครับว่ามีคนพลัดตกรถไฟ นะครับนะ ตู้สามนะฮะตอนนี้ ทางกู้ภัยก็กำลังนำตัวส่ง นำตัวส่งโรงพยาบาลพร้อมกับติดต่อแฟนของพี่เขา นะครับนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาตีแผ่กันเริ่มตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับและเป็น อี พี สุดท้ายนะครับนะ อี พี สุดท้ายของ รายการนี้นะครับนะและคลิปสุดท้ายเหมือนกันเนาะ อ่า อุ้ย มาเราไปถ่ายรถไฟกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราเอ่อ มีเรื่องแจ้งด้วยนะครับ โหตอนนี้คนมองเต็มเลยนะครับจับจ้องกันอยู่นะครับ หนึ่งหนึ่งสองน่าจะเสียเวลาไปประมาณหกนาทีเดี๋ยวบอก ส่วนหนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยเสียเวลาไปสี่นาทีนะครับ อ่า โอเคตอนนี้กู้ภัยก็กำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อหาแฟนพี่เขา นะครับนะ นึกว่าเป็นคุณลุงนะครับนะอ๋อพี่นะครับวัยยี่สิบสามสิบนี่แหละนะครับนะ ตกใจกันหมดเลย นะครับนะ อืม มีคนเป็นพยานได้หลายคนนะครับ โดยเฉพาะตรงร้านที่เป็นเอ่อที่เขาขายส้มตำเนี่ยมีเด็กนักเรียนผู้หญิงนั่งด้วยนะครับ น่าจะเป็นพยานให้ได้ นะครับนะ โหอัดคลิปมาสิบสามนาทีแล้ว อ่า โอเคนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เพิ่งเคยเจอกับตัวเองครั้งแรกนะครับนะเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีคนพลัดตกรถไฟเหมือนกัน แต่ไม่ได้พลัดตกตรงนั้นนะครับเนี่ย พลัดตกตรงนี้นะครับนะ พลัดตกตรงนี้นะครับเมื่อวันก่อน เมื่อวันก่อนนะครับพลัดตกตรงนี้ นะครับนะ โอเค เขาอยู่ตู้สามนะครับคันนี้ โอเคเขายังมีสติดีอยู่นะครับยังสามารถพูดคุยได้ตามปกตินะครับเขาไม่ได้เป็นโรคอะไรทั้งนั้นเนาะนะครับ ผมก็นึกว่าเขาเป็นลุงนะครับไม่ใช่นะเขาเป็นผู้ใหญ่นี่แหละอายุยี่สิบสามสิบอ่านะครับ โอเคตอนนี้ลงมากันทั้งหมดเกือบหมดเลยพี่พนักงานกับพี่พ่อขอรอชอขอนะครับ โอเค โอ้โหอารมณ์เหมือนทำข่าวเลยอะวันเนี้ยนะครับ ทำข่าวก่อนจะไปกรุงเทพพรุ่งนี้นะครับนะ โอเคตอนนี้ก็น่าจะส่ง เอ่อกำลังจะแบกพี่เขาไปส่งที่โรงพยาบาลชุมแสงนะครับนะในเบื้องต้นก่อน แล้วก็จะให้ครอบครัวพี่เขาเนี่ยมารับกลับไปนะครับ
ออกยังอ่ะ ยังได้ป่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำทันไหม
โอเค พ่อค้าที่เขามาประจำก็ไปซื้อน้ำนะครับเพราะว่าไม่เพียงพอในการที่จะขายบนขบวนรถ ยังทันอยู่ตอนนี้ โหแต่เลือดเยอะมากขอไม่ถ่ายหน้าพี่เขานะนะครับถ่ายแก้ถ่ายแต่ข้างหลังพอ นะครับนะ โห เนี่ยผมจะบอกให้ว่า ถ้าเราเนี่ยยืนตรงบันไดได้ไม่ผิดนะครับ นั่งก็ได้ไม่ผิดนะ แต่ บางทีอ่ะคนเรามันอารมณ์อย่างนี้แหละนะครับมันก็ไม่เป็นหมดทุกคนนะครับนะก็พลัดตกเป็นอย่างนี้นะครับนะ ไม่ได้ว่าพี่เขาแต่อย่างใดเนาะโอเคตอนนี้ก็ นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย พี่เขายังดีอยู่นะครับแต่ว่าเลือดเขาอาบเลยตรงหน้า นะครับ อ่า ตอนนี้ก็นำขึ้นรถกู้ภัยแล้ว นะครับนะ โอเค เมื่อเราทำงานก็ต้องแข่งกับเวลานะครับนะ หนึ่งหนึ่งสองตอนนี้เอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้จะแตะอยู่ที่สิบนาทีนะครับนะตอนนี้แปดนะครับ ตอนนี้ล่าช้าเพิ่มไปแปดนาที นะครับ โอเค รถกู้ภัยไปแล้วนะครับ แม่วันนี้เหมือนมาทำข่าว <laughs> เหมือนมาทำข่าวตีแผ่ยังไงก็ไม่รู้ นะครับรู้สึกรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับนะ ก็ดีแล้วแหละครับที่ตำรวจรถไฟกลับมานะครับ นะ เออ แสดงว่าพี่เขาน่าจะรีบนะครับเพราะว่า รถกำลังมานะครับและพี่เขาแบบว่า อะไรเขารีบลงเนาะก็เลยแบบบาดเจ็บ นะครับ ผมอ่ะก็เคยเกิดเหมือนกันนะครับนะตอนที่รถจอดเนี่ยนะครับรถกำลังเข้าจอดและอีกนิดเดียวแล้วผมลงไปก็เกือบล้ม นะครับนะ ประสบการณ์นะครับจะสั่งสอนเราทุกอย่างเอง นะครับหวังว่าพี่ถ้าขึ้นรถไฟอีกครั้งหนึ่งคงจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะ นะครับนะ มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับรถไฟเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเอ่อรถไฟชนรถนู่นนี่นั่นคนพลัดตกรถไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว นะครับนะ ถ้าจอดนานคือรอดีขบวนเจ็ดแน่เลย นะครับ หรือว่าอาจจะไม่รอตามหลังขบวนเจ็ดนะครับนะ โอเคตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ นะครับนะ แหม่ วุ่นวายกันนิดนึงนะครับนะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอกับตัวเองเหมือนกัน นะครับ เมื่อวันก่อนก็มีคนพลัดตกที่ชุมแสงนี่แหละนะครับ โอเค ครับ โอเค ออกแล้วฮะ โอเค ผู้โดยสารน่าจะอยู่ครบนะครับ น่าจะไม่มีใครขาด อ่า โอเค ตอนนี้ก็พี่เขากำลังไปที่โรงพยาบาลชุมแสงนะครับ โอเค ออกได้นะครับ แหมอัดคลิปมาเยอะนะฮะ ถึงเวลาทำหน้าที่ต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตีแผ่กันในค่ำคืนนี้นะครับนะ และเป็น อี พี สุดท้ายนะครับนะ ไหนๆก็เจอเหตุการณ์นี้กับตัวเองนะครับนะ โอเค ออกได้ฮะ ไม่น่ามีผู้โดยสารลงมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห เพิ่มไปสิบเอ็ดนาทีแล้วตอนนี้ อ่า ล่าช้าเพิ่มไปสิบเอ็ดนาทีนะครับสำหรับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปบอกอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเค ออกได้ฮะ เพื่อนผมเองนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ คนบนรถก็เห็นด้วยนะครับนะ แต่ที่เห็นชัดสุดเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นร้านขายส้มตำที่อยู่ตรงนั้นน่ะนะครับ น่าจะเห็นชัดสุด เหมือนมาทำข่าวด้วยตัวเองอ่ะวันเนี้ย รู้สึกเหมือนมาทำข่าวเลยอ่ะ <laughs> อ่า จบลงไปด้วยดีนะครับนะ ไปอย่างสวยงามนะ